คนก็แน่นห้องไม่ได้เก็บสมบัติเลยนะครับเอ๊ะโทรศัพท์ครูอยู่กับเตาก็บลูกไม่ครับอาอไม่ครับเ euh ืยแล้วครับหรือเปล่าฮะยัง จะร้องเพลงนี้กันเหรอเขาไม่ต้องเครียดอย่างเราไงลูกไม่มีครับครูอ้าวไปไหนไปไหนอ่ะงานเข้าจะตรวจสอบหายเราทานไปแลไรกื่นขนานั่งยืนยังหลับได้เน่าตา่ไปดูซีสามตลอดเวลาลูกซึ่งเป็นจุดสุดแล้อนแบนี้ ใช่ครับเพลงด้วยไม่มีครับนะแต่เราวางไว้ตรงนี้ใครหยิบไปเอ่ยเดี๋ยวไปถามกนอื่นแล้วกันนี่ของผมไปสุดท้ายโอเคไป เอาของเอามือถือคู่าไม่เดี๋ยวก็เข้ามาอยู่ดีอะเดี๋ยวก็ต้องเข้ามาอยู่ดีไม่ใช่เหรอห้องอะไ่ไม่ออกไปไปไปนวดนวดนวดดีมากอ๋อ